Drive by Jimmy.
ตอนนี้เริ่มลามไปบูลลี่ Honda เพิ่มเติมแล้วนะครับในแต่ละสัปดาห์
เดี๋ยวเรามาบูลลี่ Nissan Navara กันมา
อ่ะในช่วงนี้ Drive and Talk
Drive and Talk.
รถดีที่ไม่มีคนซื้อ
พังพินาศจริงๆคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ครับ ฮะ
นิสสันเขาจู่ๆเขาก็โทรมาถามคือจริงๆแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยหลังจากที่เรา
<sighs> ครับ
test รถไปสองคันก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราจะไม่รับรถ test แล้ว
ครับ
ถูก
จู่ๆนิสสันบอกพี่ มาเอานาวาร่าขับคาลิเบอร์ไปหน่อยไหม
อืม
อืม
เราก็ไม่อยากจะรับรถอะนะแต่เอาเฮ้อะเรารู้ว่านิสสันเขาก็อ่ะ
ครับ
ไม่ได้ว่าช่วยนะแต่ก็เรียกว่าสงสารนะ
เออ
<coughs> ใช้คำว่าสงสาร <chuckles> อา
อ่ะมันก็พอมีเวลาว่างอยู่อ่ะก็เอามาก็ได้
ครับ เออ
แล้วเราก็พ้นพบว่าเราคิดไม่ผิดที่เอามันมา
นั่นไง
นะ
ทุกท่านครับ <coughs> โอเคไอ้เครื่องเดิมเนี่ยไอ้เครื่องไอ้
อืม
เอ็ม เก้า ที เนี่ยเอ็ม
ครับ
ไนน์ที
ครับ
เนี่ยเครื่อง Reno เนี่ย
ครับ
อืม
Y
อืม
วาย เอส ยี่สิบสาม
ครับ
ตัวที่วางอยู่เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับทุกท่านปกติที่ผ่านมาเราจะเข้าใจกันมาตลอดว่าคือตัว King Cab เนี่ยมันมีแค่เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเราจะเข้าใจมาตลอด
อา ๆ ๆ
ทุกท่านเปลี่ยนความคิดใหม่ตัว Minor Change King Cab Caliber V ตัวท็อปมาพร้อมกับเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบม้าจ้ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นรถกระบะพิกัดต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ซีซี ที่แรงที่สุดในกลุ่ม
อ้าว แน่นอนเลยถ้างั้นน่ะ
ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงล่อไป สิบจุดหนึ่งสาม วินาทีเร็วมากแล้ววันที่เรา
โอ้
test กันวันนั้นมี สิบจุดศูนย์หนึ่ง โผล่มาด้วย
อุ๊ย
นั่น
โอ้
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หกจุดแปดแปดวินาที
โอ้ ไวนะ
<laughs> เอาไปฟาดกับ
<laughs> อิจฉาเลยอะ
เอาไปฟาดกับพวกบรรดาซีวงซีวิกอะไรกันก็ก็ก็พอไหวอยู่นะ
อืม ไหวนะน่ะ
อ่าแล้วช่วงเร่งแซงนี่ดีมากคือโอเคคันแรกมันก็จะแรงนิดนึง
ครับ
อ่าแต่ที่เหลือหลังจากนั้นนี่คือแรงดึงมันก็ดึงแบบพรืดมาเลย
อืมๆ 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 ๆ
เอ่อ top speed ก็อยู่ที่เกียร์ห้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สี่พันหกร้อยรอบต่อนาทีที่เกียร์ห้า
ครับ
เอ่อความเร็วบนมาตรวัดยังไงก็เพี้ยนครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส ล่อไป เก้าสิบสามจุดหก
โอ้ ขอบใจ
อารมณ์เหมือนกับที่เราวัดเนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์ถึงร้อยมันเป็นศูนย์ถึงเก้าสิบหกแบบศูนย์ถึงหกสิบไมล์
อืม
ถูก
ครับเออ
ถูก
แต่ทุกท่านครับความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ พอไม่ได้อยู่ในตัวถัง Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไม่ได้อยู่ในตัวถัง วีแอล
อืม ๆ
ล้อก็เป็นล้อแบบบางๆหน่อยก็เป็น Dunlop Grantec เอ ที ยี่สิบสาม นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าทุกท่านครับ วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเปิดแอร์นั่งสองคน
ครับ
สิบห้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อลิตรนิสสันไม่เคยทำรถกระบะที่อัตราสิ้นเปลืองประหยัดขนาดนี้มาก่อน แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ณตอนนี้
อืม
น้ำมันถังนั้นฉันวิ่งไปสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรเข็มน้ำมันยังลงไม่ถึงครึ่งถังว่ะ
โอ้
อืม ลูกลอยค้างนะครับ
ไม่แซวเขา
<chuckles>
<laughs>
ท้อ
ประหยัดประหยัด
ไปแซวเขา
ครับ
เออ ประหยัด ประหยัด
ครับ
ครับ
ไปแซวเขา
อันนี้ลูกลอยถังน้ำมันไม่ใช่ส้วมนะครับพี่
อา
เดี๋ยวลูกแกก็จะลอยตามแบบบาส
ครับ
<laughs>
คืออย่างนี้ทุกท่าน ความบ้าคลั่งของไอ้รถคันนี้คืออะไรรู้ไหมทุกท่าน
คืออะไรครับ?
ฮะ
นี่คือ King Cab
อืม
เป็นตัวท็อปของตัวขับสอง
อา
ใน Body King Cab
ครับ
Caliber แต่ต่อไปนี้ชื่อ Caliber ที่เติมเข้ามามันจะไม่มีความหมาย เพราะว่าตัวสูงของของ สี่คูณสอง กับตัวสูง สี่คูณสี่ มันเท่ากันแล้ว และรถมันสูงขึ้น
<coughs> ครับ
นิดนึงด้วย
อา
หลังจากที่หลายๆคนบ่นว่าทำไมนิสสันตัวทำไมนิสสันยกสูงทำไมมันดูไม่สูงเลยวะ เขาก็เลยให้มันดูสูงขึ้นนิดนึง แต่จริงๆแล้วช่วงล่างเขาบอกเขาไม่ได้ปรับ
อ๋อ ครับ
แต่ช่วงล่างไม่ได้ปรับจริงเหรอวะ ทำไม ทำไมวิ่งผ่านลูกระนาดต่างๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าช่วงล่างหลังมันจะแข็งกว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ หรือว่าตัวที่เป็น วี แอล
ครับ
กลายเป็นว่ามันยังมีการซับแรงสะเทือน
อืม
ที่ดีกว่ารถกระบะแคปทุกคันที่เราเคยขับมา
อืม เป็นที่ยางเปล่า?
ในชีวิตเลย ก็คงจะมีส่วนจากยางด้วยมั้งว่าดันหลอบแกรนเทค เอ ที ยี่สิบสาม มันคงช่วยซับด้วยประมาณหนึ่งแต่อย่าไปคาดหวังตอนที่มันเข้าโค้งนะฮะ
อื ม อ้าว ทำไมอะครับ?
บานออก <laughs> ตอนเข้าโค้งแรงๆเนี่ย
ครับ
อืม ๆ
ยางมันก็บานออก
อื
คารถ
ม
เออ
บานออกนิดนึงเออ
อืม ๆ
คือถ้าได้ยางกว่านี้นะฮะรถมัน
ครับ
ถ้าได้ยางดีกว่านี้ รถมันก็จะเข้าโค้งจิกได้ดีกว่านี้ เพราะว่าโดยโดยลักษณะของตัวรถเนี่ย
อืม
มันทำมาดีเลยล่ะ ช่วงล่างคือดีกว่าที่เราคิด
ครับ
คืออย่างงี้ เมื่อกี้ออกไปดูยางจริงมานิดหนึ่ง
อืม
เออ
รู้สึกว่า ด คือด้วยความที่มันเป็นยาง เอ ที อะ เป็น All Terrain อะ
อืม อืม
ครับ
ไอ้ตัวดอกยางเนี่ย มันก็เหมือนจะค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
น่ะไอ้การยืดหยุ่นตอนที่แบบมันเสียดสีกับบนถนนเนี่ย
สูง
มันจะ มันจะค่อนข้างสูง แล้วก็รับน้ำหนักไว้เยอะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็เลยอาจจะมีอาการแบบที่พี่จิมมี่บอก
ถูกต้อง อันนี้เป็นเป็นเชิงอัด
อืม ครับ
แต่ทีนี้ทุกท่านครับ ออปชั่นที่เราค่อนข้างจะช็อก
ครับ
ทุกท่าน แอร์แยกฝั่งซ้ายขวา
โอ้
ดิจิตอล
โอ้
ชุดหน้าจอมาพร้อมกับระบบ Nissan Connect
โอ้โฮ
เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วย
Android Auto อา
นะครับ แล้วก็หน้าจอเอ่อตรงกลางนะฮะ
อ
ครับ
มีเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ตรงชุดมาตรวัดนะ
า ครับ
อืม
ชุดมาตรวัดหน้าจอตรงกลางเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ กราฟิกทุกอย่างดีงามมาก
ครับ
อืม
นะ มี Cruise Control ให้
อุ๊ย น่าใช้อะ
และทุกท่านครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไม่มีเบาะไฟฟ้า แต่อีนี่มีครับ
ครับ เดี๋ยว
เป็นการจัด ออปชัน ที่แปลก ๆ นะครับ
และทุกท่านครับ มันมาในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท ไอ้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
เดี๋ยว
What
คือไอ้ ออปชัน พวกนี้ถ้าในยี่ห้ออื่นเนี่ยจะอยู่ใน สี่ ประตูใช่เปล่า?
ถูก
ใช่ สี่ ประตูบางยี่ห้อยังไม่มีเลย
เบาะ เบาะไฟฟ้ามาโผล่ในแคป
เหรอ?
คืออะไร
อืม
ทำไม Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไม่มี ทุกท่านครับ
เออ ครับ
Navara Minorchange คือผลผลิตจากความตั้งใจในการทำรถอย่างดียิ่งของทุกๆคนในนิสสัน ที่แม่งไม่ยอมคุยกันเลย ในองค์กร
อ้าว เดี๋ยว แล้วก่อนหน้านี้คือไม่เห็นมีโพรโมต ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี เพราะอะไรเพราะการตลาดบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่ารถตัวเองมีฟีเจอร์นี้
เออ อืม
ต้องให้ training training เขาต้องมาบอกว่ามันมี
อ้าว
อืม
ต้องให้คนในฝ่ายหลังบ้าน service เนี่ยมาบอกฉันว่ามันมี และทุกวันนี้ขอโทษนะ มีหลังมีกระจก privacy glass แบบรถญี่ปุ่นยุคเอ่อยุคเอ่อ nineties เนี่ย
ใช่
มีมาให้
มีมาหมดเลย
มีมาให้ใช่ มีกระจก
เออ
privacy glass มาให้ด้วย
ใช่
ครับ
ซึ่งมันเป็นรายแรกในรถกระบะในเมืองไทย
ถูกต้อง
และที่สำคัญคือไม่มีการโฆษณาเรื่องพวกนี้เลย
ไม่มีโฆษณาเลย Privacy Glass อะ
แม้ กระทั่งแม้กระทั่งในโบรชัวร์ก็ไม่มีระบุ
อ้าว
What the hell fucking
อ้าวเหรอ
อา
โบรชัวร์ก็ไม่มีระบุเหรอมี Privacy Glass มาให้
ใช่ ไม่มีระบุ ไม่มี ฉันหาแล้ว
อันนี้
บ้าบอจริง
บ้าที่สุด
อันนี้ประธานกลิ้ว ประธานกลิ้วนะครับ
<laughs> ของดีๆอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
มาในราคาแปดแสนห้าหมื่นเก้า ขอโทษคุ้มกว่าซื้อคลิกอีก
คือ
โอ้โห
อา มี Keyless ด้วย
มี keyless ด้วย อ้าว
ผมว่า
และมี push start ให้ด้วย
ผมว่าให้ฝ่ายโรง
ไฟหน้าออโต้ก็มี
ผมว่าให้ฝ่ายโรงงานไป
เออ
ไป brief sales เถอะ <laughs>
โอ้ยตายแล้วกูเห็น
เออ
ช็อต
แล้วกูแบบโอ้ย
มัน ตอนเนี้ยถ้าแนะนำ shortcut นะ ฝ่ายโรงงานอะไป brief sales
เออ
จบเลยนะ
ไม่ training ก็ brief sales ได้
เออ
แต่กลายเป็นว่าคือแบบ
ใช่ไหม
คือสเปคดีขนาดนี้
<coughs> อืม
โปรโมทกันแต่ Pro โฟร์ เอ็กซ์
ครับ
เออว่ะ
ทำไมไม่โปรโมทอี Caliber ดีวะ
เออ
What
แล้วจริงๆฐานลูกค้าใหญ่ของนิสสันก็คือกลุ่มคาลิเบอร์ด้วยนะ
มันคือกลุ่มนี้ และคิดดูว่าของแบบนี้มีมานะตั้งแต่ แปดแสนห้าหมื่นเก้า แล้วจะบอกว่าคนนิสสันเองข้างในเขามาบอกว่าผล research วิจัยตลาดคืออะไรรู้ป่ะ
อา ครับ
ลูกค้าที่ซื้อกระบะนิสสันน่ะเขามีความรู้สึกว่าต่อให้เขาซื้อรุ่นถูกเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาขับรถรุ่นถูก เขาขับรถรุ่นกลางๆหรือรุ่นแพงซะด้วยซ้ำนี่คือเรื่องที่แบบ
อืม
ขอโทษเถอะทรงตัวก็ดีเบรกก็โอเคพวงมาลัยก็ดีงาม
อืม
และที่ตลกไปกว่านั้นฮะ
อืม
Caliber V ตัวนี้มีแอร์หลังแต่ไม่มีเบาะมาให้
ฮะ มีแอร์หลังมาให้ด้วย
มีทำบ้าอะไรก็ไม่รู้
แล้วไม่มีเบาะ
อ่า
อา อันนี้เราก็แนะ
ไม่ไม่มีเบาะนี่เข้าใจได้เพราะมันคือกฎหมายแต่รถขับมันจะมีหลังแอร์หลังมันทำไมมันจะมีแอร์หลังเอาไว้เป่า
ไม่ใช่
เป่าไอ้อาหารสดอาหารแช่แข็งหรือยังไง
เผื่อทุเรียนมันงอม <laughs> เอามาไว้ข้างหลังก่อน
<laughs> ไม่ปัญหาคือใครจะซื้อทุเรียนแล้วเอาไว้ในในในท้ายรถอย่างนั้นว่ามันกลิ่นมันไม่ตลบอบอวนหมดเหรอวะ
ไม่ใช่ ก็ก็พ่อค้าตลาดไทยไง
ใช
โอ้ยตาย
่
นิสสันเนี่ยกลุ่มพ่อค้าตลาดไทย
แล้ว
อันนี้เรา
นะ
โอ้ยตาย
งั้นเราก็ งั้น
เออ
แล้ว
เราแนะนำเซลล์ให้ซื้อหมอนสามเหลี่ยมแถมให้ลูกค้านะครับ
กูซื้อหมอนทองง่ายกว่าไหม
ไว้นอนอิงไงนะฮะ แล้วก็แอร์เป่าอะไรเงี้ย
ไม่คือของดีแบบนี้
โอเค
ทำไมไม่โฆษณาวะ
อ่ะ เดี๋ยวท่านประธานค่อยไปด่าเซลล์ต่อนะครับ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับ ชั่วโมงหน้ามาตอบคำถามครับ
ครับ
Drive by Jimmy.